สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะต้องรอดให้ได้จริงๆ เมื่อวานจะ React Piano and I อี พี ของ Billkin แล้วแต่เมมเต็ม เต็มเรียกหนา ไม่รู้เหมือนกันวันนี้คิดว่าน่าจะพอ ไม่ได้ก็พอแล้วนะ พอกันที ได้เถอะ มาจะเป็นครั้งที่สองแล้วของ Piano and I X Billkin เนาะซึ่ง Billkin อ่ะเคยมาครั้งแรกก็ถือว่าเป็น อี พี แรกเลยตอนนี้ อี พี หนึ่งร้อยยี่สิบสองแล้วว่ะคิดดูดิ แล้วก็บิวกิ้นก็กลับมาอีกครั้ง บิวกิ้นกับโนกับพี่โต ไป เริ่ม เดี๋ยวมันเต็ม สูงเกิน เบาไปปะเออแค่ได้คิดถึงช่วงเวลา
ทุกเช้าที่ตื่นมาไม่ใช่เพราะนาฬิกาแต่เพราะมีใครสักคนโทรมาปลุกให้ฉันนั้นตื่น
น่าอิจฉาจริงมีคนปลุกด้วย
และในทุกทุกคืนไม่เคยต้องฝันร้ายเพราะมีคนบอกฝันดีทุกครั้งที่อ่อนล้ามีคนซับน้ำตา
น่าอิจฉา
ไม่เคยต้องเหงาแม้สักเวลามีคนที่เข้าใจ
น่ามันไส้อยู่นะเนื้อเพลงน่ะ
จับมือฉันเดินไป
เอ็นดูขากางเกง
เพราะมีเธอคนนี้วันและคืนที่สวยงามเพียงแค่มันได้เลยผ่านเหลือแค่ความทรงจำที่หล่อเลี้ยงฉันไปวันวันแค่ได้คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นแค่ได้รู้ว่าฉันได้เคยมีวันที่ดีเท่าไรรักที่ดีเท่าไรฉันโชคดีแค่ไหนได้พบเธอ
ไม้ก็เชาเสื้อก็เชาอย่างเงี้ย
เพราะเธอของฉันที่ผ่านไปแล้วและไม่มีครั้งใดจะดีเหมือนเดิมแล้วเธอล่ะคิดถึงกันหรือเปล่า
คิดถึงละคิดถึงบิวกิ้นละพอกลับมาได้ครั้งหนึ่งก็จะรู้สึกแบบไม่อยากให้ไปแล้วอย่างเงี้ย
ที่หาจะพาฉันไปเริ่มไม่ไม่อยากจะอธิษฐานให้เวลาได้ย้อนไปแต่อยากจะภาวนาให้เธอกลับมาจะได้ไหม
สวยมากเพราะพริ้งค่ะ
แค่ได้คิดถึงช่วงเวลาเหล่านั้นแค่ได้รู้ว่าฉันได้เคยมีวันที่ดีเท่าไรรักที่ดีเท่าไรฉันโชคดีแค่ไหนได้พบเธอ
ชอบตรึ้งเมื่อกี้จัง
เพราะรักแท้ของฉันที่ผ่านไปแล้ว และไม่มีครั้งใดจะได้เหมือนเธอ มันยังมีบางครั้งที่อยากถาม
สวยมาก
ถ้าเธอไม่อยู่ตรงนี้ให้ได้ถาม แล้วเธอล่ะ คิดถึงกัน หรือเปล่า
ชอบมากต้องมีแบบ <sighs> ปล่อยลมออกมาก่อน ก่อนเริ่มเปิดไป <sighs> หรือเปล่า บิวกิ้นชื่อนี้นักร้องที่ confirm ได้เลยว่าเปิดสวยปิดก็สวย
ขอเสียงต้อนรับบิวกิ้นด้วยครับ
สวัสดีครับ
เปิดท่อนปิดท่อนอะไรเงี้ย
ต้องใช้คำว่าขอเสียงต้อนรับการกลับมาของบิวกิ้นด้วยครับ
โอ้ขอบคุณครับ
พี่มีเรื่องต้องขอบคุณเยอะแยะเลยครับบิวกิ้น
โอ้ขอบคุณพี่โตมากเหมือนกันครับ
อย่างแรกเลยพี่เริ่มก่อนเลยครับ เพราะว่าถ้าคุณจำได้ ถ้าถ้าหลายคนจำได้นะครับ Piano and I อี พี หนึ่ง ก็คือ บิวกิ้นนั่นเองนะครับบิวกิ้นตอบรับมาตั้งแต่ยังไม่รู้เลยว่า Piano and I คืออะไร ผมเองยังไม่รู้เลยว่า Piano and I คืออะไร ตอนนับห้า สี่ สามเข้ามามองหน้ากัน ยังไม่รู้เลยว่าจะพูดอะไร
ใช่ครับ เหมือนตอนนี้เลยฮะ ฮะ
วันนี้เราเดินทางมาถึง Piano and I น่าจะร้อยยี่สิบกว่าแล้วครับ ขอบคุณบิวกิ้นที่มาเริ่มให้นะครับ
โอ้โอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณมาก ขอเสียงปรบมือให้กับบิวกิ้นด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
เย้
เฮ้ย
วันนี้อี
เอส ซี Asset เป็นแบบ
พี เท่าไหร่แล้ว
วันนี้น่าจะร้อยยี่สิบห้าแล้วครับวันนี้
สปอนเซอร์ของรายการด้วยนี่
โอ้
สองปีครึ่งดีใจได้เจอกันอีกครั้งครับ
ว่าละเชีย
ดีใจมากเหมือนกันครับ
เป็นไงบ้างครับช่วงนี้
คิดถึงคิดถึงบ้านนะ คิดถึงบ้านอะไรเงี้ยแล้วก็คิดถึงการทำงาน
ผมผมว่าแฟนๆที่น่าจะคิดถึงบิวกิ้นเยอะนะ
ครับ ใช่ ผมก็คิดถึงการบรรยากาศอะไรเงี้ยครับ ไม่ ใช่ ไม่ได้ทำงานนานแล้วมันรู้สึกว่าเออมันก็มันก็ได้อีกอีกประสบการณ์หนึ่งได้ไปเจอประสบการณ์ใหม่ๆ แต่ก็หมายถึงว่าเหงาอะไรเงี้ยเพื่อนเนาะเพื่อนเพื่อนก็มีน้อยแล้วหมายถึงว่าทุกอย่างของเรามันอยู่ที่นี่ครับครอบครัวเพื่อนอะไรเงี้ย
เพื่อนก็ เศร้าเพื่อนก็ไม่น้อย
ก็เป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่งที่เราได้
ใช่ครับ
คิดถึงไหมคิดถึงกับการคิดถึงอะไรที่สุดที่นี่การทำเพลงการ
ใช่ คิดถึงคอนเสิร์ตนะครับคิดถึงคอนเสิร์ตตอนไปตอนเล่นคอนเสิร์ตนี่มัน
เนาะ
มันเหมือนอยู่ในอยู่ใน magic อะไรสักอย่างนะ
passion
ใช่
ครับ
อ่า ผมพี่ไปดูมาด้วย สุดยอด
โอ้ยขอบคุณครับ
คุณทำหลายอย่างมากในคอนเสิร์ตนั้นน่ะแบบ รู้ว่าซ้อมเยอะรู้ว่าใช้เวลาเยอะแต่มันคุ้มมัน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 มีความสุขนะพี่ว่าแฟนๆน่าจะมีความสุขมาก
ขอบคุณมากครับพี่
และกลับมาครั้งนี้ครับสิ่งที่คิดถึงมากเลยการทำเพลงคุณยัง ไปอยู่ที่นู่นยังอุตส่าห์ทำเพลงด้วยสุดยอดมากครับแล้วทำกันยังไงครับ
ทำเพลงฮะใช่ ก็ออนไลน์แล้วก็ไปอัดเสียงที่นู่นถ่าย เอ็ม วี ที่นู่นนะครับพี่โต
อ่าได้ดู เอ็ม วี อยู่ เอ็ม วี เหมือนกับถ่ายที่ที่นู่นเลยใช่ไหม
ใช่ถ่ายที่นู่นครับ
อ่า เพลงใหม่ชื่อว่าอะไรครับ
ชอบความแบบ
ชื่อว่ายิ่งดุยิ่งชอบครับ
เป็นพิธีกรที่แบบพูดไปด้วยแล้วก็ต้องแบบ
ทำไมต้อง ทำไมต้องยิ่งดุยิ่งชอบอ่ะ
ทำ sound ให้ตัวเองไปด้วย
เพราะว่าจริง ๆ แล้วผมรู้สึกว่า ส่วนส่วนใหญ่เวลาเราพูดถึงเรื่องการดุอะไรเงี้ย
อืม
คนส่วนใหญ่จะเริ่มรู้สึกเออมันเป็นมันเป็นเราจะต้องรู้สึกไม่ดีเวลาที่เราโดนดุอะกลัวเขาจะเสียใจหรืออะไรเงี้ยแต่หมายถึงว่าผมรู้สึกว่า
ไม่ได้กลัวตัวเองเสียใจด้วยนะ
อ่าเวลาที่เราโดนดุอะจริงๆแล้ว บางทีมันก็ มันก็น่ารักดีนะหมายถึงว่าการที่มีคนมา ห่วงใยมาแบบหวังดีกับเราอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออยิ่งดุก็ยิ่งชอบเหมือนแบบ
คนโสดมัน จะรู้สึกได้ขนาดนี้เหรอ
แล้วก็แบบเหมือนอีกบริบทหนึ่งก็ก็กวนๆด้วยอะไรครับ
ใช่ ถ้าไม่รักกันจริงไม่กล้าดุหรอก
กวนใจ
ใช่
มีใครที่ดุๆบ้างครับในในทีมของ BillkinEntertainment ครับ
ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีคนดุนะไม่ค่อย
เออ
เตือนเตือนมากกว่าอ่า
อ่าอ่า อ่าอ่า
พี่เบลอะไรอย่างเงี้ย
อืม คนที่รักเรา คนที่หวังดีกับเราก็จะกล้าพูดเราตรงที่สุด
ใช่ครับผมก็พูดตรงกับผู้จัดการอะไรเงี้ยผู้จัดการก็พูดตรงนะ
เอ๊ะรู้สึกว่าเริ่มมีอะไร <laughs> รู้สึกอ๋อ
ใช่ผมพูดตรงตลอดนะ
เล่นอย่างนี้ดีกว่า
ฮะ อ๋อ
ยิ่งดุยิ่งชอบ
ครับ
โอเค
เฮ้ยพอแบบเพลงเร็วยิ่งดูยิ่งชอบแล้วมาเป็นแบบเปียโนอ่ะ หนูยืนตอนไหนครับลูกเมื่อกี้เหรอ
ใกล้ ยิ่งห้ามยิ่งใกล้
ต้องมีจังหวะบอกนิดนึงเนาะว่ามันแบบ
อยากให้เธอ อยู่ตรงนี
ตึ้งแล้วใกล้เลย
้ ใส
อืม
เธอดูสดใส
รอลูกอีกแล้ว
ต่อให้ใครจะกลัวอย่างนี้ Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้ใจเธอมันร้ายแต่ไม่กลัวโอ้
วิ ดี
โอ้ยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอยิ่งเก่งยิ่งดูน่ารักเกิน จะต้านไว้ หัวใจของฉัน มันจะดุดล้มทุกที โอ้ ยิ่งดูยิ่งรักเลยรักเธอใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลย เห็นเธอเดินมาไกลๆหัวใจก็เริ่มลอยไปไม่เคยจะทันได้ตั้งตัวทุก
เพราะ เพราะทั้งเสียงร้องทั้งแบบเสียงเปียโนอ่ะ
ตาสายมันเริ่มกระตุกไม่รู้มันเป็นอะไรสงสัยจะมีเรื่องร้ายไอดี Kiss me tonight ใช้สายตาแบบนี้ใจเธอมันร้ายแต่ไม่กลัวโอ้โอ้ยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอยิ่งเก่งยิ่งดูน่ารักเกินจะต้านไว้ หัวใจของฉัน มันจะจุดล้มทุกที โอ้ ยิ่งดูยิ่งรักเลยรักเธอใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ย มให้คุณดูผมเลย ยิ่งดูยิ่งชอบเลยชอบเธอ ยิ่งเก่งดูน่ารักเกิน จะทานเลย
ก็กลับมาช้าลง
หัวใจของฉัน
ตอนเริ่มก็ช้าหน่อย แล้วตรงกลางก็จะเร็ว
มันสะดุดล้ม ทุกที โอ
ๆ อ่ะกลับมาละ
้ ยิ่งดูยิ่งรักเลยรักเธอใจร้อนขนาดนี้ น่ารักดี ยอมเลย ยอมให้คุณดูผมเลยโอ้ ดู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 ผม ดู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 ผม ดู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 ผม ดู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 
เออ เขาเข้าโฆษณาเราก็ เมาท์มอยสักหน่อยนึงแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวตอนเขาพูดเราจะพูดขัดจะพูดแทรกเขาใช่ไหม คือด้วยความที่ยิ่งดุยิ่งชอบแบบปกติมันเมโลดี้มันจะเร็วเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยคือเขาก็ทำเป็นเริ่มช้าแล้วก็เร็ว แต่อาจจะไม่ได้เร็วเท่าปกติหรืออาจจะใกล้เคียงอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอาจจะปกติอะไรอย่างงี้ก็ได้ แล้วก็มีช้าไปนิดนึงเนาะ แล้วก็กลับมาปกติ แต่ทีเนี้ยด้วยความที่ปกติเพลงมันเร็วใช่ไหมล่ะ แล้วตอนเริ่มเพลงอ่ะมันมีความความเมโลดี้ช้ากว่า ชอบตรงที่แบบต่อให้เมโลดี้มันจะช้า แต่ว่าเราจะไม่ลากเสียง เพราะว่าจริงๆมันคือเพลงเร็วที่มันต้องแบบโชะโชะโชะนิดนึง เพราะว่าถ้าลากเสียงมันก็จะแปลกใกล้ ยิ่งห่างยิ่งใกล้ ไม่ใช่แบบใกล้อะไรอย่างเงี้ย ถ้าลากมันก็จะแปลกถูกปะล่ะ แล้วก็มันจะเป็นการแบบว่าทำให้เราเหนื่อยกับการร้องเพลงมากขึ้น รวมไปถึงลมอาจจะหมดก่อนที่จะแบบปิดประโยคก็ได้ ว่าถ้าเราลากเสียงยาวอ่ะ ซึ่งปกติมันไม่ได้แบบเป็นเมโลดี้ที่ช้าอย่างงี้ใช่ปะล่ะ มันควรจะจบที่แบบสั้น แล้วลมหายใจเราก็จะพอดิบพอดี เออ เหมือนที่เคยร้องมาอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสมมติเราลากไปหมดทุกคำอ่ะ ลมหายใจเราต่อหนึ่งวรรคอะไรอย่างเงี้ย เออ ต่อหนึ่งลมหายใจอ่ะ มันจะหมด มันมีสิทธิ์ที่จะหมดก่อนได้อะไรอย่างงี้ด้วย แล้วก็เป็นความเพราะพริ้งเป็นสิ่งที่แบบว่านักร้องทำกันอยู่ปกติแล้วแหละ อืม ถึงแม้เมโลดี้จะช้าแต่ว่า คำจบหรือว่าคำระหว่างทางอะไรเงี้ย ควรจะเป็นคำสั้นอะไรเงี้ย ป่ะต่อ
การปล่อยเพลงของบิวกิ้นคือบิวกิ้นจะมีสับกันเพลงช้าเพลงเร็วเพลงช้าเพลงเร็วคือไม่ไม่ได้เวลาทำคอนเสิร์ตมันจะได้มีทั้งเพลงเร็วที่ tempo เป็นของตัวเองไงต้องเล่าให้บิวกิ้นฟังเพราะว่าพอ Piano and I ได้เริ่มต้นใช่ไหมเราก็แบบได้เจอกับศิลปินทุกแนวเลย
ครับ
ทุกวัยทุกรุ่นเลยที่มาได้เอาเพลงเก่าๆกลับมาร้องใหม่ซึ่ง
ครับ
บิวกิ้นก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่ชอบฟังเพลงเก่าหรือเปล่าครับ
ชอบมากครับ
สุด
ชอบเติบโตมากับยุคไหนครับ
จำได้ว่าตอนเด็กๆที่ที่เริ่มฟังเพลงจะเป็นซีดี
เขาพูดงี้แล้วยุคเรายิ่งเจ็บใหญ่นะเขาไม่ไม่ไม่
อันนั้นยังไม่เก่าอยู่เหรอฮะ
ไม่
ๆเทป
เบลผมว่าเขามีอะไรกับคุณแล้วแหละเขาคือแซวพี่กับเบลพี่รุ่นเดียวกันพูดอะไรเนี่ยมันโดนรุ่นเดียวกัน
เฮ้ยไม่ใช่พี่พี่เบล สมัยพี่เบลนี่เขาเอาหินหินมาตีร้อง
ใกล้ๆกัน
เอาหินมาตีกัน
ก็คือคือทันเพลงของยุคเก่าๆเช่นแบบเบเกอรี่อะไรทันไหมครับ
โอ้โห รักมากครับ ชอบมาก
อ๋อ
เฮ้ยคราวที่แล้วผมก็ร้องเพลงเบเกอรี่ตอนที่ผมมา
ใช่ร้องเพลงอ่า
ใช่ใช่ใช่
อ่าใช่โอ้ร้องหลายเพลงเลยตอนนั้นถามกันเลยว่าปีหน้าเนี่ยเราจะเจอบิวกิ้นในรูปแบบอะไรบ้าง
ก็เป็นมนุษย์นี่แหละครับ ยังไม่ได้เป็นวิญญาณหรืออะไร
อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ เราเล่นเราเล่นนะ
พี่ว่าพี่ถามแฟนแฟนเพลงพี่ว่าแฟนพี่ว่าแฟนเพลงแฟนๆคงคงคิดถึง
ครับ ปีหน้าผมจะมีหนังมีหนังครับ
อ่ะ
ช่วงนี้กลับมาก็เป็นช่วงแบบถ่ายโปรโมทอะไรเงี้ยครับ
อ่าพูดถึงหนังเราก็เพิ่งได้เจอกันตอนยินดีด้วยนะครับกับกับหลานมาที่แบบ
โอ้ยขอบคุณมากครับพี่โต
global เลย ครับผม
เป็นเพราะเป็นเพราะเปียโนที่พี่โตเล่นในเพลง
ไม่ไม่ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอะไรกับเปียโนเลย
สวยงามเสมอ
ไม่ได้เกี่ยว
เออ
ทำให้ผมไปได้ขนาดนี้
คนเขาร้องไห้ไม่ได้เกี่ยวกับเปียโนนะครับเขาร้องไห้ว่าคุณแสดงดี
อุ้ยเพลงนั้นเอฟเฟกต์มากๆนะเอาจริง
เปียโนไม่ได้เกี่ยวเลย
มันมันเสริมกันหมดนะพี่
อ๋อไม่มีไม่
จริงจริงจริงพี่โตจริง
เพลงกับหนังก็ดีอยู่แล้วขอบคุณที่ชวนพี่แบบไปเป็นส่วนเล็ก
โอ้ยขอบคุณพี่โตที่ที่มาเล่นให้ด้วยครับ
จริง
ๆยินดีครับเราเอาเพลงเก่าดีกว่ามามาร้องให้ Billkin ให้บิวกินเลือกครับ
บิวกิน
ให้ผมกินอะไรนะฮะ
ให้ Billkin เลือก
ครับ
ว่าแล้วก็ต้องแซวหนูก็ปากไวค่ะพี่
ให้ พี่สมัยคนอื่นพี่ไม่ตื่นเต้นอย่างนี้นะ
เฮ้ยผมก็ตื่นเต้นเหมือนกันเนี่ย
เออไม่รู้ไม่รู้เพราะอะไรเนี่ยพูดไม่ค่อยรู้เรื่องนิดนึงเทปรู้
ไม่เป็นไรครับเขาเน้นสดอยู่แล้วครับโปรดิวเซอร์เขาเขาบอกอยู่แล้ว
อ่ะ เออ ถามหน่อยว่าอ่ะ
ครับ
อี พี แรกที่เรามาเจอกันครับกับ
ครับ
อี พี นี้ครับคุยรู้เรื่องขึ้นมากไหมครับตอบตรงๆได้ไม่ว่า
เอาเอาเอาจริงๆเลยนะ
เอาถึง
ผมว่ามันเหมือนเดิมมากเลยนะหมายถึงว่าผมผมก็มาที่ผมก็ยังตื่นเต้น
อ่ะ
เหมือนเดิมเวลาแบบเจอพี่โตอะไรเงี้ยหมายถึงว่าผมว่าเราเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วก็แบบเป็นเป็นเหมือน
เออ
inspiration อะไรเงี้ยเราก็จะนึกย้อน nostalgia
ก็ว่าเด็กๆโบก็เจ็บ
เออนี่คือคำชม
ชม <laughs> ถึงจะตื่นเต้น
อ๋อโอเค โอเคฮะโอ้ผมพูดเด็กๆหลายทีแล้วรู้สึกขนลุกนิดนึง
ครับ
เออ
ไม่ใช่ผมเจอพี่โตแล้วผมผมขนาดผมไปเตะบอลผมยังเขินพี่โตเลยรู้สึกว่าแบบชอบ
โอ้ขอบคุณที่เติบโตมากับพี่ตั้งแต่เด็กนะครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับคุณนี่ฮะโอ้ยดีใจครับดีใจที่ได้เจอกันคิดถึงมากและแฟนๆคิดถึงครับผมปีที่ผ่านมาพี่ทำ
ครับ คิดถึงมากครับ
Piano and I The Bakery Songbook มาฉะนั้นวันนี้ขอให้ Billkin เลือกหนึ่งเพลงจากเบเกอรี่ที่ชอบได้ไหมครับ
ได้เลยครับเป็นเพลงของ วงที่ที่ผมชอบมากอะไรเงี้ยชอบมากชอบหลายๆเพลงของเขามากอะไรเงี้ยก็คือพี่ๆ So After Six แล้วก็นึกว่าเฮ้ยเพลงรักเก่าๆเนี่ยมันเป็นเพลงที่แบบจำได้ว่าตอนที่เราฟังครั้งแรกอ่ะมันแบบมันเหมือนเราเราหลุดเข้าไปในในใน world เนี้ยครับในในในโลกของของเพลงเพลงเนี้ยอยากร้องมันสักทีหนึ่งเลยครับ
อืม
อินนะเนี่ย ชอบโลโก้ Piano and I มากจริง มันเป็นตัว P ที่แบบรูปเปียโนอ่ะ เออ
แต่แล้วก็ไม่มีทางที่เราจะเข้าใจกันได้ไหม มันช่างโหดร้าย กับความรักที่ไม่สดใสที่เราเคยร่วมทุกข์แล้วเราเรียกสิ่งนั้นความสุขที่ฉันและเธอยังเคยมีใจจะรักจริงใจทุกอย่างจะเข้าใจกันแต่ความรักก็พลันอ้างว้าง
ต้องหลับตาร้องตลอดนะตอนนี้
เมื่อทุกอย่างสลายแยกกันไปจะเหลือแค่เพียงความหลังรักเก่าๆหนทางใหม่ๆจะเลือกอย่างไหนเธอก็คงรู้เองหน้าเก่าๆแล้วยังคิดร้ายทำร้ายหัวใจเก็บไว้ทำไมแล้วเธอถ้าเธอเพียงถามใจตัวเธอเองดีๆว่าต้องการกันหรือเปล่า
dynamic ดีมาก
ไม่มีใครและคราวนี้คงมีแต่เราที่จะตอบสิ่งนั้นเลือกทางเดินเส้นไหนให้กับตัวเอง รักเก่าๆหนทางใหม่ๆจะเลือกยังไงเธอก็คงรู้เองโอ้ รักเก่าๆแล้วยังคิดรักทำร้ายหัวใจเก็บไว้ทำไมแล้วเธอเธอเธอเพียงถามใจตัวเธอเองดีๆว่าต้องการกันหรือเปล่ามันไม่มีใคร และคราวนี้คงมีแต่เราที่จะตอบสิ่งนั้นเลือกทางเดินเส้นไหนให้กับตัวเองจะเลือกทางเดินเส้นไหนให้กับตัวเอง
ขอเสียงปรบมือกับบิวกิ้นด้วยครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่โตขอบคุณครับ
add ไลน์ Official ของ True Tone Official ไว้นะครับเดี๋ยวผมขึ้น
จบเหรอ
คิว อาร์ Code ให้ตรงนี้นะครับ
นึกว่ามีเพลง อยากแบบ อยากให้พี่โตแบบร้อง featuring กับแบบ บิวกิ้นด้วยอะไรด้วยอะไรแบบนี้จังเอาตรงนะ เพลงรักเก่าๆอ่ะ ฉันไม่คุ้น หรือว่าพี่เกิดไม่ทันลูก ไม่น่าเนาะไม่น่าใช่เนาะอาจจะแค่แบบว่า บิวกิ้นเป็นสไตล์แบบคนชอบเพลงเก่าอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเราอะเก่าแต่เรา <laughs> แต่เราชอบสมัยนั้นเราจะชอบเพลงที่แบบวัยรุ่นซะส่วนใหญ่ในแม้แต่แม้จะในยุคนั้นๆ ซึ่งแบบเบเกอรี่อะในยุควิวอะยุคที่วิวเด็กๆอะก็ถือว่าก็โตโตกว่าวิวก็เยอะนะ เออ แต่ว่าบิวกิ้นอาจจะเป็นคนที่แบบเหมือนเสาะสหเสาะเหมือนเสาะแสวงหาเพลงที่แบบเก่าๆ เป็นปกติอยู่แล้วอะไรเงี้ย เพลงของเบเกอรี่อ่ะบางเพลงก็รู้จักแหละ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็คงจะมีประมาณนี้ก็ก่อนที่จะจากกันไปก็ขอฝากโซเชียลอื่นๆของวิวด้วยละกันนะคะเผื่อใครอยากจะติดตามคอนเทนต์อื่นๆใดๆที่อาจจะไม่ได้เหมือนใน YouTube อะไรแบบนี้เนาะก็ฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ มีหลากหลายช่องทางมากๆ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องให้วิวเหมือนเดิมนะ บ๊ายบาย